สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดข้าวมันไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยข้าวมันไก่ ไปเบิ่งกันค่ะ ว่ายายจิ๋มเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มตั้งน้ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งน้ำแล้วยายจิ๋มก็สิไปทุบกระเทียมกับฮากผักชีมาลงค่ะ ฮากผักชีกับกระเทียมเอาลงไปค่ะ เฮาก็สิมาเฮ็ดไก่กันบัดนี้มาล้างไก่ค่ะพี่น้อง เนี่ยยายจิ๋มก็สิผ่าครึ่งค่ะ เพราะว่ายายจิ๋มใช้แก๊สกระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็เลยสิประหยัดเวลาแหน่จักหน่อยค่ะ มาใส่หม้อกันบัดนี้พี่น้อง ยายจิ๋มเอาไก่ลงไปแล้วค่ะ
จะได้หล่อ
ยายจิ๋มมาเตรียมเครื่องที่ไปใส่น้ำซุปค่ะพี่น้อง มีเกลือ มีคนอร์ แล้วก็มีชูรสค่ะพี่น้อง ส่วนซอสเฮาสิบ่ใส่ค่ะ น้ำมันสิดำค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย ในหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วมันก็สิมีฟองค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิซ้อนฟองมันออกค่ะ ซ้อนเอาฟองออกเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ นี่ค่ะ ซ้อนฟองมันออก ต้มให้มันสุกค่ะพี่น้อง มาปอกขิงกันก่อนค่ะพี่น้อง ขิงยายจิ๋มก็สิใส่ข้าวค่ะ ข้าวหุงเนาะพี่น้อง กับเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ ยายจิ๋มปอกแล้ว ยายจิ๋มสิล้างค่ะ นี่ค่ะ ยายจิ๋มซาวน้ำแล้วล่ะ เฮาก็สิมาหุงข้าวค่ะ ยายจิ๋มสิหั่นขิงใส่ค่ะพี่น้อง แล้วก็กระเทียมใส่นำค่ะ จากนั้นยายจิ๋มก็สิมาปรุงค่ะ นี่ค่ะ ใส่คนอร์ลงไป น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ชูรสค่ะพี่น้อง ซอสปรุงรส ซอสน้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำซุปไก่ค่ะ นะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็สิเอาไปหุงข้าวค่ะ ยายจิ๋มเอามาใส่หม้อข้าวแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ เนี่ย เสียบปลั๊กแล้ว 45 นาที นี่ค่ะ หลังจากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มมันบัดนี้ ฮากผักชีพี่น้อง กระเทียม ขิง เอาไปปั่นรวมกันค่ะ หลังจากที่เฮาปั่นแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาปรุงกันค่ะ ใส่ชูรสลงไป ชูรส คนอร์ น้ำตาลพี่น้อง ซีอิ๊วดำ บักนาวค่ะ มันก็สิออกสามรสค่ะพี่น้อง หวาน เปรี้ยว นัวค่ะ พี่น้องก็ปรุงเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็สิคนเข้าให้น้ำตาลมันละลายอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ใส่ผักชีเพิ่มไปอีกค่ะ เพื่อความหอมค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิไปเทใส่ถ้วยบัดนี้ ไก่ก็สุกแล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิมาเลาะเอาตั้งแต่เนื้อๆ มันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มเลาะให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เลาะไก่ยายจิ๋มพู้นน่ะ จานบักใหญ่จุ่มบุ่มพี่น้อง โอ้ คักขนาด งามบ่พี่น้อง เตรียมแตงกับผักชีไว้ถ้าใส่น้ำซุปค่ะพี่น้องบัดนี้ ข้าวก็สุกแล้วพี่น้อง หอมฮวยฮวย หอมขิงพี่น้องคะ พู้นน่ะ งามงามค่ะ น้ำซุปค่ะ ยายจิ๋มตักใส่ถ้วยแล้วค่ะพี่น้อง พู้น เทิงน้ำจิ้ม เทิงไก่ค่ะพี่น้อง ข้าวมันไก่ยายจิ๋ม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ